เฟิงฉือ จุดฝังเข็มเฟิงฉือ เป็นหนึ่งใน 10 จุดฝังเข็มอันตรายบริเวณศีรษะและลำคอ ซึ่งจุดนี้อยู่ในเส้นลมปราณถุงน้ำดี ตำแหน่งต้นคอบริเวณใต้ต่อกระดูก occipital bone ในร่องบุ๋มระหว่างขอบนอกของด้านบนของกล้ามเนื้อทราปีซุส และขอบหลังของด้านบนของกล้ามเนื้อสเตอร์โนคลีโดมาสตอยด์ หรืออาจวัดได้จากบริเวณกึ่งกลางเส้นตรง ลากจาก mastoid process ถึงกระดูกคอข้อที่ 2 อาการทางคลินิก หรือลักษณะของอาการที่เกี่ยวข้อง โดยการฝังเข็มจุดเฟิงฉือนั้น สามารถรักษาโรคปวดศีรษะ ปวดต้นคอ สายตาล้า จมูกอักเสบ ไข้หวัด ไซนัสอักเสบ หูดับ เป็นลมแบบเกร็ง ความดันสูง อัมพฤกษ์ อัมพาต และอัมพาตบริเวณใบหน้า เป็นต้น จุดฝังเข็มเฟิงฉือ เป็นหนึ่งใน 10 จุดฝังเข็มอันตรายบริเวณศีรษะและลำคอ ดังนั้น ในการลงเข็ม ผู้ป่วยจะนั่งฟุบโต๊ะหรือนอนคว่ำลง จากนั้นตัวเข็มจะฝังลงอย่างช้าๆ และทิศทางของเข็มจะเฉียงขึ้นเข้าหาปลายจมูก ในระดับความลึกประมาณ 0.8 ถึง 1.2 นิ้ว ในส่วนกายวิภาค จุดเฟิงฉือจากระดับผิวหนัง มีการกระจายของ lesser occipital nerve และระดับใต้ผิวหนังค่อนข้างหนา แต่ความต้านในการลงเข็มน้อยกว่าระดับผิวหนัง มีเส้นประสาท lesser occipital nerve เส้นเลือด occipital artery branch และ occipital vein branch ระดับลึกของจุดนี้ ถ้าแทงเข็มลึกกว่า 1.5 นิ้ว เข็มสามารถผ่านเข้าสู่ foramen magnum เข้าไปทำอันตรายกับ medulla oblongata และ vertebral artery ได้ สมองส่วนนี้เป็นศูนย์ควบคุมประสาทอัตโนมัติต่างๆ เช่น การหายใจ การเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต ถ้าตัวเข็มทำความเสียหายแก่สมองบริเวณนี้ หรือเส้นเลือดบริเวณนี้ แล้วเกิดเลือดคั่งไปกดทับก้านสมอง ผู้ป่วยจะมีความผิดปกติในการหายใจ การเต้นของหัวใจ อาจหมดสติ และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้